การหนึ่งนะครับเติมเข้ามาเป็นอุบัติเหตุอันเนื่องมาจากการไปเที่ยวสังสรรค์แล้วก็ระหว่างเดินทางที่วังสามหมออุดรธานีสี่ทุ่มของวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ รถยนต์ตกน้ำที่สะพานห้วยยางบ้านนาแกโคกเล้าที่วังสามหมอ อุดรธานี เป็นโตโยต้าวีโก้สีดำตกลงไปในน้ำทั้งคัน ประสานรถยกดึงรถยนต์ดังกล่าวขึ้นมาพบว่าภายในรถ มีผู้ติดอยู่ในรถ แล้วเสียชีวิต ห้ารายเลยนะครับ
ค่ะคุณประวิทย์วิวัฒนาอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นคนขับ คุณนิลพัฒน์สอนสกุลอายุ ยี่สิบแปด คุณพุทธิชัยพรหมกุลอายุ ยี่สิบสี่ คุณจิรศักดิ์สว่างวงอายุ ยี่สิบสอง แล้วก็คุณสุรศักดิ์แพงศรีชาอายุ ยี่สิบสอง ทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ สอบสวนทราบว่าทั้งหมดไปร่วมงานสังสรรค์ปีใหม่ที่บ้านเพื่อน อยู่ที่อำเภอวังสามหมอนี่แหละค่ะ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งพากันเดินทางกลับ ปรากฏว่าขับผ่านจุดดังกล่าว เชื่อว่าน่าจะไม่คุ้นเส้นทาง มันเป็นทางโค้ง แล้วมันไม่มีไฟส่องสว่าง คงจะมาด้วยความเร็ว รถก็เลยเสียหลักตกลงไปในลำห้วย แล้วลำห้วยเนี่ยน้ำลึกสามเมตรค่ะ
นี่แหละครับเป็นอุบัติเหตุซึ่ง ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในเหตุการณ์เดียวกันห้าศพแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่ามันมืดด้วยไม่คุ้นเส้นทางด้วยนะครับและเป็นช่วงเทศกาลอย่างที่ว่า
อืม
สะพานแคบด้วยนะครับ ห้าศพในเหตุการณ์เดียวที่อุดรธานี ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมดูภาพดูเหตุการณ์ติดตามข่าวแล้วเดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะเชื่อว่ายังคงมีการเดินทางกลับมาอีกสามวันคือวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะครับ
พรุ่งนี้มะรืนนี้ ค่ะ
วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับมาด้วยความปลอดภัย และช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อนะครับเรื่องเราเช้านี้เด็ดครู่เดียวครับ